ป๊าดพี่น้องบรรยากาศคือสุดยอดแท้เบิ่ง มื้อนี้บรรยากาศอุ้ยสวยสดงดงามนะคะ สวยสดงดงามนะคะ ตรงนี้ก็คือคุณตาสูบน้ำมาใส่ข้าวเนาะนะคะ ข้าวกำลังงามพี่น้องจักหน่อยเพิ่นก็หาปุ๋ยมาใส่อ้อยขึ้นมาแล้วเนาะเบิ่งบรรยากาศที่คุณตากำลังสูบน้ำนะคะพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศสุดยอดนะคะ บรรยากาศสุดยอดเนาะ ดูน้องข้าวหอมเขาก็มีความสุขของเขานะเขาเดินเลาะ ท้องทุ่งเนาะตรงนั้นก็กำลังจะหว่านเนาะตรงนี้ก็กำลังจะ เอ่อ หว่านไถบางที่ก็ ก็หว่านได้เขียวแล้วเนาะบางที่ก็เพิ่งจะหว่านเนาะตรงนี้ก็น้ำใส่ข้าวเนาะ บรรยากาศ นะคะอีสานบ้านของเฮาเนาะ เป็นสิ่งที่เอ่อออกมาแล้วมีความสุขเด้พี่น้องเนาะตรงนั้นก็คือหนองหนองน้ำสาใหญ่เนาะนะคะเดี๋ยวไปเดี๋ยวพ่อพี่น้องขาวๆเนาะตรงนี้ก็คือน้ำมันจะมาขังอยู่ตรงนี้ตาเราจะเฮ็ดนาปังตลอดเลยเนาะนะคะอ่าวนี่เนาะคล้ายๆว่ามันเป็นแหล่งที่น้ำมันจะไหลลงมารวมตัวตรงนี้เนาะนะคะเขาเจ้าก็เลยเฮ็ดเป็นนาปังเนาะแต่ตอนนี้เป็นนาปีนะคะน้องข้าวหอมอย่าเปิดเสียงนะคะ ใช้เสียงไม่ได้เด้อกำลัง ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องได้รับชมความสวยสดงดงามเนาะนะคะ แล้วก็ออกมาทงนี่มีความสุขเด้พี่น้องเนาะนะคะ บางคนเพิ่นก็หาเห็ดเพาะเด้พี่น้องนำฮ่มไม้ฮ่มไหลเนาะแต่เพิ่นหว่านข้าวแล้วเนาะนะคะ หาบ่ได้ดอกเพิ่นเพิ่นหว่านข้าวแล้วมันสิเหยียบย่ำข้าวเนาะเป็นบาปเป็นกรรมเนาะ ตอนนี้ก็คือตาเราสูบน้ำใส่ข้าวเนาะน้องข้าวหอมอย่าเปิดเสียง อย่าเปิดเสียงถ่ายวิดีโออยู่ ตอนนี้บรรยากาศก็งามเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แต่ก่อนนี่เพิ่นก็มาขายโรตีอยู่หม้องนี้แหละเพิ่นขยับไปหม้องหั้นเนาะสงสัยว่ามันจะอยู่เลิกคนบ่เห็นเนาะเพิ่นก็เลยขยับไปโซนนั้นแหน่จักหน่อยเนาะนะคะ เพิ่นก็ได้ขายของเพิ่นอยู่ อันนี้ก็เป็นไร่นาสวนผสมเนาะนะคะ ก็จะมีทั้งเอ่อ ป่ากล้วยแล้วก็ป่าข้าวป่าน้ำแล้วก็ป่าต้นบักพร้าวพี่น้องเห็นบ่ตรงนั้นนะคะ ต้นปาล์มต้นปาล์มหรือบักพร้าวน้ำหอม หรือป่ากล้วยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นต้นขี้เหล็กนะคะ ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าต้นขี้เหล็กเนาะนะคะ แล้วก็นกกาเนาะบินวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่หมู่เพิ่นอยากออกมาเนาะเพิ่นบ่มีนาเพิ่นเอ่อเพิ่นอยากออกมานานำยายข้าวหอมก็เลยพาหลานออกมาเนาะอันนี้ก็พาหลานน้อยมาก็ถือโอกาสแวะลงถ่ายคลิปข้างทางเนาะนะคะ บรรยากาศสวยๆให้พี่น้องได้รับชมเนาะนะคะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นงัวควายของน้องอินดี้เล่านะนะคะ แต่เราไปหว่านข้าวพู้นโซนพู้นไกลๆพู้นเลาะเราไปรับจ้างหว่านข้าวกับแฟนเราเนาะเราบ่อยู่มื้อนี้เนาะนะคะเพิ่นก็ขยันเนาะนะคะ เพิ่นบ่อึดเงินดอกแต่เพิ่นขยันเนาะนะคะ อีสานเฮามีบ่มีเพิ่นก็เป็นคนขยันนะคะทำมาหากินเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแตกแม่แพร่ลูกออกก็ได้ขายได้กินได้ใช้ไปนำงัวนำควายแหละอีสานบ้านของเฮาเนาะพี่น้องถ้าบ่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮาจะเฮ็ดอิหยังเนาะนะคะ ถ้าเลี้ยงหมูเฮาก็ต้องซื้อรำเฮาสิเอาเงินไสซื้อรำแม่นบ่เฮาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะนะคะ เป็นความเป็นอยู่ของคนอีสานเฮาเนาะนะคะ หาเลาะเบิ่งน้ำเบิ่งข้าวเนาะเห็นบ่ตาเลาย่างเลาะอยู่เลาะเสาไฟฟ้าเห็นบ่พี่น้อง เลาก็จะย่างเลาะเบิ่งน้ำเบิ่งข้าวเบิ่งนกเบิ่งกาเบิ่งน้ำมันรั่วหม้องใดน้อ อันใดพอใส่ปุ๋ยน้อจั่งซี้เพิ่นก็สิหาฝุ่นหาปุ๋ยมาใส่เนาะหม้องใดที่มีหญ้าหลายหลายมันก็จะเป็นกองฝุ่นหม้องหั้นคือลักษณะของกองฝุ่นเนาะนะคะ อ่ายายข้าวหอมถือกล้องนี่ลมตีเวิ้งเวิ้งเด้อพี่น้องได้เอามือจับ ได้เอามือจับสองข้างเนาะนะคะมื้อนี้ได้คลิปกับข้าวแล้วก็ได้คลิปอาหารแล้วก็ได้คลิปเอ่อ เอ่อ คลิปต้นไม้แล้วก็คลิปป่าเขาเนาะนะคะ มันสวยสดงดงามเนาะ อันที่สิขึ้นก็กำลังขึ้นเด้พี่น้องอะร่มไม้หลายๆแบบนั้นน่ะเห็ดเผาะหลายเดะนั่น เนาะต้นสะแบงเนาะนะคะต้นสะแบง นี่ตาเพิ่นสูบน้ำทวนทวนทวนอยู่นี่แหละความเป็นอยู่ของอีสานบ้านของเราเนาะพี่น้องก็จะขอคลิปจักห้านาทีเนาะนะคะ เพื่อให้พี่น้องได้รับชมเนาะนะคะ ความสวยงามเนาะอันนั้นก็จะเป็นน้องควายเพิ่น <laughs> นอนอยู่เนาะนะคะ อ่าน้องบับเนาะน้องบับเพิ่นนอนอยู่เพราะว่าเพิ่นเอ่อ เพิ่นก็ยังไถครึ่งเดียวครึ่งหนึ่งบ่ทันไถเนาะเพิ่นก็ยังจ่งไว้ให้ สัตว์เลี้ยงเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องนะคะ พี่น้องมาเบิ่งอ่า ตรงนี้เขียวขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องนะคะเบิ่งอันนี้น่าจะเป็นตะกร้าหรือเปล่านี่